งาบมาฝาก ห้า เหตุผลที่ทำให้ NoWayUp งาบคลั่งไฟลต์ไม่ได้เป็นแค่หนังฉลามอีกเรื่อง
We have to get out of here.
หนึ่ง มือฉมังหนังฉลามสร้างกับมือ ผลงานไอเดียมันครั้งใหม่จากผู้สร้าง forty-seven Meters Down หนังฉลามที่ประสบความสำเร็จล้นหลาม ผมเอาสิ่งที่มนุษย์ทุกคนกลัวจนตัวสั่น อย่างฉลามและเครื่องบินตกมารวมกัน นี่คือความตั้งใจของผู้สร้างที่ขอมอบหายนะแบบยกกำลังสอง สอง งานสร้างเล่นแรง จัดให้โดยทีมเทคนิคพิเศษจากอวตารและ Mad Max Fury Road เราจมฉากจริง ๆ ลงไปในน้ำหลายระดับความลึก และถ่ายทำจริงหน้ากล้อง สาม งานภาพระดับ First Class จากฝีมือผู้กำกับภาพ Jurassic Park Fallen Kingdom และ Harry Potter Goblet of Fire โดยงานภาพใต้น้ำที่ทั้งชวนสะพรึง และลึกลับได้แรงบันดาลใจจากหนังคลาสสิกอย่าง The Abyss สี่ เทคนิคเหนือชั้น ทีมงานยกเอาโครงสร้างของเครื่องบินจริงมาใช้ถ่ายทำ รวมทั้งทีมงานยังเนรมิตกำแพง แอล อี ดี ยักษ์อลังการ มาช่วยเสริมบรรยากาศสุดสมจริงใต้ท้องทะเล ห้า ไม่ใช้ stand-in ดำน้ำ ทีมนักแสดงต้องเข้าคอร์สฝึกสกูบ้าดำน้ำลึกเพื่อเข้าฉากดำน้ำในเครื่องบินด้วยตัวเอง ระหว่างถ่ายทำโดยไม่มีการใช้ stand-in นี่ไม่ใช่แค่หนังฉลามอีกเรื่อง แต่นี่คือประสบการณ์ระทึกยกกำลังสองที่ทีมงานทุ่มเทสุดฝีมือ เพื่อสร้างอีกหนึ่งหนังหายนะที่ตอบโจทย์สะใจคอหนังหายนะกลางเวหา ดิ่งรังฉลามเพชฌฆาต NoWayUp งาบคลั่งไฟลต์ สิบสี่ มีนาคมในโรงภาพยนตร์